สวัสดีครับ วันนี้พี่ลูกเป็ดจะทำ Wall Squat สามนาทีนะครับ ดูสิว่าจะได้สักแค่ไหนนะครับ ลุย
วิ่งไม่ไหว เราก็เดิน เดินไม่ไหว เราก็คลาน คลานไม่ไหวนอนเลยแล้วกัน แต่จะไปให้ถึงเส้นชั
โอ้
ย
ครับ ท่า Wall Squat นี่ก็สำคัญมากๆนะครับสำหรับนักวิ่งอย่างเรานะครับผม เพราะว่าช่วยเสริมความแข็งแกร่งแข็งแรงของขานะครับผม
ภาพดี
ตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นมาน่อง
ไม่มีขายสุขภาพยายก็ไม่เกี่ยวกับต้า
หน้าขาโอ ยนะครับ
สุขภาพเรายิ่งดียิ่งมีค่าดูแลรักษากันไว้ให้ดี
ต้องทำนะครับต้องทำถ้า อยากจะวิ่ง ให้มัน
นะ
มีประสิทธิภาพนะครับผม
ชอบว่ายน้ำก็ไปว่ายน้ำเตะฟุต้บอลก็ว่าไป
โอ ผ่านไปสามสิบห้าวินาที
แต่ฉันจะวิ่งวิ่งไปให้ไกล้วิ่งไป
เอย นะครับ
สู่ใจเธอ
ก็ พี่เป็ดชอบ สนามวิ่งชอบการแข่งขัน
รักฉันรักคนวิ่ง รักจริงๆคนวิ่งทุกคน
เอา สนามวิ่งบุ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 ง
เพราะหัวใจ ไม่เคยยอมแพ้
ชอบ การ
ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝน
แข่งขันในสนามวิ่งเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่
ฉันทรหดอดทนบนเส้นทางฝันที่สวยงา
มันมันไม่มีเส้นไม่มีสายนะครับ อ๋อ
ม
ใครพร้อม
รักฉันรักคนวิ่ง
ก็
รักจริงๆโดยเฉพาะเธอดูแลตัวเองได้ดีมากมาย
ชนะนะครับ หรือว่าได้เวลาที่ดีไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะวิ่งโดยที่ไม่ซ้อมนี่
ออกกำลังกายแทนการกินยา
เป็นไปได้เป็นเป็นไปได้ยากครับที่จะ
เธอจึงดูดีและมีคุณค่าสะกดสายตา
ประสบความสำเร็จนะครับ คือคือ ถ้าวิ่งแค่เพื่อสุขภาพโอเคได้
ฉันให้รักเธอ
แต่ว่าถ้าวิ่งเพื่อการแข่งขันเพื่อประสิทธิภาพในการวิ่งนะครับ วิ่ง เล็กๆน้อยๆห้าโลสิบโลแล้วจะไป ให้ได้
ไม่วิ่งไม่รู้หรอกว่ามันเท่ยังไง
ความเร็วในการวิ่งที่
ไม่วิ่งไม่รู้หรอกว่ามันเจ๋งแค่ไหน ไม่วิ่งไม่รู้หรอกว่ามีความสุขยังไง
เร็วมากๆนะครับมันจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเท่าที่
ไม่วิ่งไม่รู้หรอกว่ามันสนุกแค่ไหนใหญ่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 
รู้จัก เพื่อนๆนักวิ่งขาแรงหรือว่าคนที่วิ่งเก่งๆเนี่ย
ชอบว่ายน้ำก็ไปว่ายน้ำเตะฟุตบอลก็ว่าไป
อาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลนะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลโอ้
แต่ฉันจะวิ่งวิ่งไปให้ไกลวิ่งไป
แม่เจ้านะครับก็พี่เป็ดก็ได้ประมาณ หกสิบโลแปดสิบโลอะไรเงี้ยนะครับผมก็
สู่ใจเธอ
ก็พอถูๆไถๆนะครับ
รักฉันรักคนวิ่ง รักจริงๆคนวิ่งทุกคน
สัมผัส ช่วยบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็
เพราะหัวใจ
ยัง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 
ไม่เคยยอมแพ้
ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝน ฉันทรหดอดทนบนเส้นทางฝันที่สวยงา
ผ่านไปสองนาทีสิบเจ็ดวินาที อืม ห้ากิโลของพี่เป็ดที่ดีที่สุด
ม รักฉันรักคนวิ่ง รักจริงๆโดยเฉพาะเธอ
คือสิบเก้านาที
ดูแลตัวเองได้ดีมากมา
ห้าสิบห้าวินาทีครับ สิบกิโล
ย ออกกำลังกายแทนการกินยา
ก็ สี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
เธอจึงดูด
สี่สิบีเอ็ดนาทีห้าวินาที
และมีคุณค่า สะกดสายตา
ยี่สิบเอ็ดกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลนี่โห
ฉันให้รักเธอ
ยังยังไม่ เคยวิ่งไปสองครั้งแต่ว่า
เธอจึงดูดีและมีคุณค่า
อ่า
สะกดหัวใจ
นะครั้งแรกวิ่งไป สองชั่วโมง
ฉันให้รักเธอ
สี่สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที ครั้งที่สองสองชั่วโมง
Yeah!
สามสิบนาทีนะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้แข่งอีกเลยแล้วก็ไปผ่านไปนู่น
วิ่งไม่ไหว เราก็เดินเดินไม่ไหว
มาราธอนเลยครับดีที่สุดที่จอมบึง
เราก็คลาน
สามชั่วโมงสี่สิบสองนาทีนะครับโอ
คลานไม่ไหว นอน้เลย แล้วกัน
wall squat สามนาที
แต่จะไป
สิบเอ็ดวิผ่านไปแล้วครับผมตอนนี้ตรงนี้
ถึง เส้น ชั
ร้อนมาก
ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับได้แค่นี้ครับผมได้สามประมาณสามนาทียี่สิบวินาทีนะครับผม ต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเจ็บนะครับ ครับก็ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ เราควรจะทำนะครับผม Wall Squat นะครับผม เข่าอ่อนกันเลยทีเดียวแล้วเจอกันครับ